สบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งเนาะกลางเว็นก็ฮ้อนฮ้อนหลังจากที่บ่ได้โหลดคลิปลง YouTube ประมาณ สี่ห้า มื้อแล้วพี่น้อง โหลดคลิปบ่ได้ อินเทอร์เน็ตสัญญาณบ่ดีถ่ายคลิปอยู่แต่ว่าโหลดคลิปสี่มื้อแล้วยังบ่ทันได้อยู่ อันนี้ก็ใส่เครื่องเก่าถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มี เอฟ ซี บอกว่าสาวน้ำคือบ่ถ่ายสาวคูลิงให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ก็ขี่รถจักรมาหาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยกินครั้งจากข้อยกินข้าวแล้วเนาะเขาก็เลยมาหลินนำเพิ่นต่างพามาหลินนำสาวลิงเนาะสาวคูลิงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็เจอ เขาเรียกว่าอะไรเนาะม้าไผนี่นะ
มาข่อยแหละ
ภาษาอังกฤษเกิดมาจากไหนก็เบิด
ดอก
รัก โอ้ยสลิงคือมีรถจักรหลายคันแหละหนึ่งคันสองคันสามคันสลิงยืมด้วยคันหนึ่ง
เออเอาไปโหลดคันสีผา
พี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะอยู่บ้านเฮือนสลิงคิดฮอด เอฟ ซี อยู่เด้อบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็คิดฮอดอยู่คิดฮอดจนใจสิขาดพุ่นแหละพี่น้อง ปัญหาคืออินเทอร์เน็ตบ่ดีเนาะอยู่บ้านเฮาสัญญาณช้าพี่น้องเอ้ยใช้ iPhone ถ่ายโหลดคลิปลงยากยากเพื่อสิได้มื้อนี้ก็เลยมาเล่นนำสาวคูลิงพี่น้องเอ้ยใช้โทรศัพท์ Xiaomi ถ่ายเนาะมาก็เจอเพิ่นกำลังนั่งกินข้าวพอดีเลยพี่น้องอะไรคือมีหลายคนแท้มื้อนี้กินข้าวนะ
อยู่เฮ็ดแต่ไม่เพียง
มาอีหอ
เทินแซ่บร้านเคย
กินข้าวเด้อ
ร้านเคย ผู้บ่าวไผได้นะ
ที่บ้านข่อย
ผู้บ่าวไผเจ้าผู้ไผเจ้านะ
ฮะ
หน้าคือคุ้นๆคือสาวแลงคือสาวลิงแฮงนี่แฝดกันบ่
แม่เด็กสิบเอ็ด
เลขสิบเอ็ดได้พี่น้องอันนี้แฝดแฝดสลิงเลยนี่พี่น้องเอ้ย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
โอ้ยรถไฟ
ลงเพื่อนกู
รถไฟ
เอาลงเลยอุ้ยยังบุกของมาแล้ว
โอ้ย รถสิบล้ออะไรพี่น้องมึงเนี่ยคุณเขามาบูออกมามันทางหน่อยๆนึงก็ยังบูออกมาจบเด้ผู้บ่าวข่อยนี่เนาะเบิ่งเบิ่งผู้ผู้นะผู้ป้าที่โถบูไปเบิด ถนนแห้งแคบอยู่อันได้พี่น้องดอกไฟสลิงน่ะที่เคยซื้อตอนอยู่นั่นนะหงอยู่น้อยหนึงเนาะบรรยากาศยามคืนอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนยามเว้นกลางคืนพออยู่อยู่คิดฮอดสาวลิงอยู่บ่พี่น้องมี เอฟ ซี บอกว่าคิดฮอดสลิง <laughs> แฝดเพิ่นได้นี่พี่น้องมาตั้งแต่ตอนไหนนี่นะแฝดเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เปิดสงกรานต์บ่
แนะนำตุแนะนำตัวแหน
แฝดสามตัวนี้แม่นน้องน้ำเด้อ
่ ทักทาย เอฟ ซี ในติสาวคู่
สบายดี กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง แผลเจ้าซื้อว่าจั่งใด
เสียงสุลิง
ชื่ออะไรคะคุณน้อง
สุลิง
สลิสลิงกับสาวหยังนะ
ลิง สลิง
บ่แดงสาวเจ้าชื่อหยัง
ชื่อหนูแดง
ชื่อหนูแดงเด้อพี่น้องแผดแผดสาวลิงไหนมาแต่เมืองไทยพุ่นมาแต่กรุงเทพเนาะแม่นอยู่บ่
แม่น
มาได้จักมื้อแล้วล่ะคำแพง
ได้สามสี่มื้อแล้ว
สามสี่มื้อแล้วมากับใครเอ่ย
อันมากับผู้บ่าว
บ่กลัว
<laughs> มากับผู้บ่าวเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่าวเพิ่นก็เป็นคนทางใดแดงเนี่ย
หืมคนอุบล
อืมคนอุบลบ่โอ้หนุ่มไทยตัวนี้ป้าสาวแดงน้องสาวคู่เพิ่นได้แฟนเป็นคนไทยเด้พี่น้องเหลือแต่สาวลิงเด้บัดนี้เนาะ
ข้อยก็เอา
เบิ่งเด้อบ่ได้ตั๋วบ่ได้อำเด้อพี่น้องเด้อข้อยโหลดคลิปนะเบิ่ง
ข้อยสิเอาคนไทยคือกันข้อยก็
เด้ ข้อยใช้เครื่องนี้ถ่ายน่ะข้อยโหลดคลิปน่ะโป๊ยสามสี่มื้อเด้เบิ่ง
โหลดบ่ได้บ่
มันอืมมันโหลดบ่ได้เด้อินเทอร์เน็ตมันมัน
เอามาถามอยู่ซอยว่าใส่ ไวไฟ
นี่
เพื่อบริใส่มันบ่ได้
นี่
ใส่อยู่ซะบ่
เซาเก้าชั่วโมงว่าซั้น
นี่กับพวกอันอีจิน
ฮะ
อีจินอีแม่ก็ใส่ ไวไฟ มาเลยล่ะเวลาเมื่อหา
พี่น้องเบิ่งโหลดคลิปนะบ่แม่นว่าบ่อยากลงคลิปใดเบิ่งใช้เครื่องนี้ถ่ายเนี่ยโอ้โหโหลดคลิปกว่าสิได้โทรศัพท์เป็นหยังบ่รู้เครื่องนี้โหลดคลิปบ่ได้ก็เลยใช้เครื่องเก่าถ่ายแม่น
ไอโฟนมันจับสัญญาณยาก
iPhone เนาะ
การเขาลงเฟซลง story ก็ยากช้าเด้บ่คือ
อืม อืม
บ้านอยู่ไทยเด้
อยู่ไทยบัดแห้งเนาะอยู่ไทยน่ะ
ไทยอะแป๊บเดียวนาที
แม่น
เขา
เดียว
พี่น้อง
หลินข้าวเดียวนึง
แม่นพี่น้องเอ้ยหลานเขยข้อยว่ามาทะมาลาวนี่อินเทอร์เน็ตก็ช้าเพิ่นว่า
เล่นหยังก็ยากครับ
โอ้กินข้าวแลงกับหยังน้อ
มันก็
มีอะไรบ้างคะ
คือมันอะไรบ้าง
แนะนำพี่แดง
<laughs> อะไรน้ำแดง
อ๋อมีแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
จ้ะเกิดมาจากไหน
บ้านเจ้าเลาขัวซี้นโอ้ย
เออบ่แม่นขัวปลาหมึกใส่กุ้ง
ขัวปลาหมึก แล้วก็กุ้งแล้วก็อิหยังนั่นน่ะปิ้งไก่บ่
เอออัน
เพิ่นกินก็สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเฮามามาหลังเพิ่นกินข้าวเนาะมาตามคำเรียกร้องของ
ไก่
เอฟ ซี มาว่ามาเจอหลานเขยคนไทยเด้พี่น้อง
ประธานชาวลิงหนู
<laughs> แดงเพราะว่าจะเป็นคนไทยดีบ่
คนอุบล
คนอุบล
อีสานนี่แหละ
อีสานพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อยู่บ้านใดน้องล่ะ
ไม่นิกกี้เนาะ
แดงแบบเกลือ
อยู่สำโรง
อีนิกกี้ไอ้เนี่ย
อยู่สำโรง
เนี่ยเขามีน้องชาลิงไงคือนิกกี้ไอ้เนี่ย
เอออยู่สำโรงบ่
ไม่ได้ให้กันเด็กเดียว
แม่นแม่นสำโรง
โอ้มาประเทศลาวนี่ครั้งแรกบ่หรือว่าจั่งใด
เออครั้งแรกเทื่อแรกนี่แหละ
ครั้งแรกแม่นบ่แดง
ก็สิ เขินๆอายๆแหน่เนาะเขินแหน่
เอ อบ่เป็นหยังดอกก็คือในอายแหน่พี่น้องหลานเขยข้อยเองเนาะ
เป็นเคยอายเลย อยากเป็นเคยอายเลย
แฟนน้องสาวหนุ่มอุบลบ่
หนุ่มอุบลหนุ่มอุบล้
โอ หนุ่มอุบล
อยากอายเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวสิถามความรู้สึกสลิงได้หลานได้น้องเขยอั่นฝั่งไทยเป็นจั่งใด
กินกุ้งเลยดิ
เจ้า
กินอะไรอยู่
เออกิน
<laughs> เจ้ามีความคิดอยากได้คือน้องอยู่บ่แฟนเป็นคนไทยนะนะ
จ้า
ลิงแรง
อืม
หาให้เอื้อยเจ้าหน่อยเด้อ
มันบ่ยาก
บ่ยาย
ใส่สูทใดจั่งได้เป็นเพียงพี่น้องสิงงแล้วเอ้าน้องคือมีแฟนก่อนเอื้อย
เอาสิเป็นหยังเนาะ
น้องงามกว่า
แม่นอยู่บ่แลง
น้องงามกว่าเอื้อยก็ได้ผัวก่อน
นาน นานสาวคูหลิงเอ๋ยเจ้าคือบ่ได้เสีย
เขาว่าคนขี้ร้ายมักได้ผัวก่อน
เอา
เออ
ทางว่าเลยบัด
<laughs> เอื้อยกับน้องไผงามนะพี่น้องเลขฝาแฝดได้นะเลข
กดหนึ่ง
เลขฝาแฝดเลขสิบเอ็ดได้นะ
อันกดหนึ่งกดสองนะคะ
เออกดหนึ่งกดสองเด้
ชอบ
อ
ชอบพี่กดหนึ่งชอบน้องกดสองวะ
กูย้าน เอ้ากูย้านกดหนึ่งแหล้วของแนวน้องสาวมีแฟนแล้ว
น้องสาวมีแฟนแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวสิถามก่อนเด้อขอสอบถามหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs> คบกันนานอยู่บ่แลงกับอันบ่าวฝั่งไทยนี่นะ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วประมาณ
โอ้มันหาหกปีแล้วบ่
ห้าหกปีแล้วได้พี่น้องขอขอเข้าไปลึกๆเด้อ
ลึกแล้วจำได้ลึกแล้ว
<laughs> ค่าสินสอดหั้นนะค่าสินสอด
หลายหลายโลด
เท่าใด
แสนบาทไปสิสองแสนบาท
โอ้ยบ่หลายดอกสองแสนบาททองสองบาท
สองแสน ทองสองบาทอันนี้ฝ่ายหญิงเว้าเด้อเดี๋ยว
เจ้าว่าว่าแปดสิบล้าน
โอ้
เออ
แต่เขาสีดาใช่ไหมบัด
แปดสิบล้านโอ้เป็นเงินไทยก็เท่าใดนี่เกือบ
เงินแสนกว่าบาทนี่บ่
แสนกว่าบาทบ่แม่นอยู่บ่เบิดฮอดอยู่บ่ค่าดองแสดงสองแสนน่ะ
อยากเร็วบ่ฮอดบ่
ฮะ
หอดอะเนาะ
หาหาช่วยกันบ่หรือว่าน่ะเอาแล้วนะเอาความจริงสิเขินอิหยังเดะ
ช่วยกัน
หาช่วยกันนั่นแหละ
เออหาช่วยกันอันนี้หนุ่มไทยเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มอุบลเป็นคนไทยแท้ๆนะคะแต่
นิกกี้
เด้อ เลี้ยงเป็นคน
หืม
ไม่อยากให้ลูกเขามานะ
ไทยแท้เนาะ เป็นคนไทยอีสานเด้พี่น้องไทยอีสาน
ไทยอีสานแม่นบ่ไทยอีสานเนาะ
เคยคิดอยู่ว่าสิได้แฟนคนไทย
บ่เคย
บ่เคยคิดเฮ็ดจั่งใดคือเจอกันแหน่
มันไม่กินอะไร
เอาเนื้อคู่กันเด้
เนื้อคู่กัน
กลัวมันเลย
สลิงผู้อยากได้แฟนคนไทยคือบ่ได้จักเทื่อเนาะบ่สลิง
ฮะโอ้ยมันแม่นกะสิมาแล้วคนไทย
<laughs> อายุเท่าใดของเจ้านะ
ฮะ
อายุเท่าใด
ไปนี้
แม่น
เดี๋ยวนี้
เจ้าอยากได้แฟนคนไทยอายุเท่าใด
อยู่ส่ำใดก็ได้ขอแค่น่ารักเขามักเราเนาะ
โอ
แต่ตีเขาอยู่หน่อยอยู่น้อย
้
นิกกี้
โอ้พี่น้องแสดงเพิ่นพาแฟนคนไทยมาเที่ยวสงกรานต์เด้อพี่น้องม่วนบ่
เฮาเลยได้ไปแล้วมันเฮามันเฮาไว้
ไปแล้ว
ม่วนม่วนม่วน
ม่วนม่วน
ไปแล้ว
<laughs>
มาก็พ้อแต่งานเนาะ
โอ้กินแต่เบียร์บ่
เออมันก็
กินแต่เหล้าแต่เบียร์คุมื้อเลย
เฮา
โอ้มาฉลองสงกรานต์อยู่
ใช่แมวเขามักกินเบียร์ไหม
ฉลองครับ
ม่วนเนาะ
เห็นสงกรานต์
คำเว้าคำจาคือกันอยู่บ่กับอีสานบ้านเจ้า
คล้ายๆกันนั่นแหละ
คล้ายๆกันพี่น้องโอ้
มาอยู่บ้านเจ้าก็สิเป็นภาษาบ้านเจ้าแล้ว
โอ้สิโอ้เป็นเขยลาวก็ต้องเว้าลาวเนาะแดงเนาะ
แม่เนาะ
โอ
เวลาก็ลาว
้เคยคิดอยู่บ่เบิดว่าสิได้เมียคนลาวเนี่ย
บ่เคยแหล้ว
<laughs>
ไปดี
<laughs>
<laughs> บ่เคยคิดบ่
บ่เคยคิดเลย
โอ้แสดงว่าเป็นเนื้อคู่เด้นี่แสดงก็บ่เคยคิดว่าสิได้แฟนเป็นคนไทย
อยู่ไกลกันเนาะ
โอ้ไม่เดี๋ยวเอื้อยสิถามแบบความรู้สึกที่ได้ข้ามมาเห็นเมืองลาวอะนะความรู้สึกแรกเป็นจั่งใด
ทำดีเลย
เออเว้าแบบเว้าความจริงหั้นแหละคือแบบเราเห็นหั้นนะก็
มันก็แปลกๆตาแหละ
ก็เราบ่เคยมา
แบบเรื่องถนนหน
บ่เคยมาบ่
เนาะ
แบบเรื่องถนนหนทางเป็นจั่งใดแบบต่างกันบ่กับอยู่เมืองไทยอิหยังซี้นะ
เคย ทางนี้ก็ ลูกรังหลายเนาะ
<laughs> เออเว้าโลดเว้าโลดบ่เป็นหยังดอกเนาะเพื่อให้คนแบบคน
เอาดี
คนที่เขาอยากมาเขาสิได้เปลี่ยนใจหั้นเด
บ่ล่ะมันก็
้
มาอยู่แต่กันนะ
ก็มีหม้องดีหม้องบ่ดีแหละ
เอ
แม่น
อ
บางบางทางก็สะดวกเนาะบางทางก็บ่อืม
บางทางก็สะดวกบางทางก็เพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
เออ
<laughs>
ขี้ฝุ่นก็ไงกุบพู้นแหล้ว
เอาสิว่ามา
บ่บ่ต้องดราม่าเด้อเอ้าก็เว้าตามความจริงที่หลานเขยข้อยเห็นสิว่าจั่งใดซะ
แม่นมันก็เป็นเราก็บอกว่ามันก็เป็นตามเส้นทาง
<laughs>
เส้นทางบ้านเรามันก็มีผู้ใหญ่กลุ่ม
เดี๋ยวเบิด มาเมืองลาวนี่ได้ไปเที่ยวไสแหน่แล้ว
ไปธาตุอีหัง
พระธาตุอิงฮางไปขอพรบ่
ไป ไปขอพร
อ๋อก่อนกลับ
ก่อนกลับอุบลเอาก่อนกลับกรุงเทพเนาะ
โอ้มื้อใดสิกลับ
กลับมื้ออื่นเนาะ
อ้าพี่น้องมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางแล้ว
ประมาณหา
แสดงเลยซะ
แสดง อยู่ก่อน
อยู่ก่อนให้เจ้ากลับไปก่อนทำงานก่อนบ่
ประมาณสิ้นเดือนแล้วว่าสิกลับ
โอ้
อยู่ยังอยู่เล่นอยู่ม่วนอยู่
อ๋อเพิ่นยังบ่มีคนอยู่นำเอื้อยเพิ่นเนาะ
ครับ
ก็เลยให้เบิดกลับก่อนพี่น้องเอ้ย สาวหนูแดงมานั่งพี่เนาะ
เพราะว่า ทั้งพู้นงานก็ท่าอยู่เนาะ
<laughs> เออเฮ็ดงานเฮ็ดงานเพียงล่ะ
งาน เฮ็ดงานไฟฟ้า
เป็นช่างไฟฟ้าบ่
เออเป็นช่างไฟฟ้า
โอ้เป็นช่างไฟฟ้าพู้นเดะเงินเดือนคือสิหลายเนาะแดง
เป็น
พออยู่พอกินอยู่
อ๋อพออยู่พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เห็นบ้านเราแล้วรู้สึกจั่งใดแหน่น้อแบบ มักอยู่บ่แบบสภาพอากาศหรือว่า
ก็มักหั้นแหละ
มักแบบแบบธรรมชาติบ้านเรา
ธรรมชาติธรรมชาติเลยแหละ
เออเห็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะเห็นงัวเห็นควายแม่นบ่
แม่นแม่น
อยู่บ้านจะมีอยู่บ่
มีแต่มันก็บ่คือกัน
บ่คือกันบ่
การ มันบ่
เออมันต่างกันแม่นบ่
มันต่างกันอยู่
เรื่องถนนหนทางบ้านเอื้อยก็ยังเป็นแบบ
อยาก อยากให้มารู้มาเห็นเองหั้นแหละ
โอ้ <laughs> อ้าวเอ่อชวนผู้บ่าวฝั่งไทยมาเลยซะมาหาสลิง
อันนี้ก็บอกบ่ถูกเนาะ
<laughs>
เนาะ
ถนนหนทางอยู่บ้านเราก็ยังแบบว่าเป็นขี้ดินแม่นบ่เบิด
ยังเป็นขี้ดินแดงขี้ดินหินแห่อยู่เนาะ
<laughs>
มันใหญ่กลุ่มอะ
เจ้าขี่รถจักรไปนี่เวลารถใหญ่ผ่านเป็นจั่งใด
มันก็ฝุ่นกุบแล้ว
ได้
<laughs> อยู่เมืองไทยเด้อซั้นนะ อยู่เมือง
เมืองไทยก็มันก็เจริญเบิดแล้วเนาะทางหาดี
เออ
มีอยู่บางอัน
มันก็มีน้อยทางบ้านทางบ้าน
อ๋อ
เนย
นอก
อือๆเออเนาะถนนหนทางอยู่บ้านอยู่บ้านเราคืออยู่ในตัวเมืองสิเห็นแล้วรู้สึก
พอแล้วมึงได้หาเลย น้ำพี่สินะ
ก็เป็นลาดยางหมดแล้วเนาะ
เพะ ดีอยู่บ่เจ้าว่า
ลองอุ่มมันดู
ในเมืองก็ยังดีอยู่ในเมืองเขาก็
เดี๋ยวอุ่ม
ดีบ่
ลาดยางหมดแล้ว
โอ้
อุ่มดู
อันนี้เว้าถึงทางบ้านนอกเราเนาะ
ทางบ้านนอกเราเนาะโอ้
นิกกี้นิกกี้
ในเมืองในเมืองดีอยู่เพิ่นว่า อันนี้ก็อ๊ะ <laughs> อะไรหมาเป็นอะไรเมื่อกี้มันเป็นเพียงไหน
มามามันตด
<laughs>
ตัดออก
ลูกสลิงทองแล้วพี่น้องก็บอแล้วเอาสีเลยแล้วเนาะ เอฟ ซี ให้กินหอดสลิงอยู่สลิงกินหอด เอฟ ซี อยู่บ้านนี่นะ
กินหอนแล้ว
เขาบอกว่าถ่ายคลิปเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่สำบาย
เขาบ่สบายคนนั้น
ไข่ใจ
เออ กินมาแล้วก็ไข่แตกเลย
สลิงไข่ใจ ไข่ใจเป็นบ่
แม่นกินหอดผู้บ่าวฝั่งไทย
อืม อันนี้อันนี้น้องเคยก็ได้แต่เป็นคนไทยบัดนี้สลิงก็สิเอาเป็นหาให้เด้อเบิดหาให้ป้าเจอเด้อยินบ่
เฮ้ยบ่ยากหรอก เอฟ ซี หลายอยู่นะ
น่า
เอฟซีได้อยู่เนาะ
น่าน่าเนาะโอเคเด้อทุกคนมื้อนี้มื้ออื่นก็สิได้เดินทางกลับแล้ว มาเที่ยวสงกรานต์ม่วนบ่น้องเบิด
ม่วนอยู่ม่วนม่วน
ม่วนเพิ่นมาพี่น้องม่วนเนาะบ้านเฮา
อันนี้พ่อเองนั่นแหละ
<laughs>
ชวนเที่ยว
นอนหลับอยู่บ่นี่เฮือนสลิงทองน่ะ
รับสบายเย็น
โอ้
เย็นดี
อากาศดีบ่
จะเอิ้นจะเอิ้นครูลิงว่าจั่งใด
อากาศดีลมเย็นดี
จะเอิ้นครูว่าจั่งใด
<laughs> เอิ้นป้าเนาะมันก็เออ
เอิ้นป้าเลยเนาะเอ้ยเบิ่งดูผัวน้องมีผัวแล้วเจ้าบ่ทันมีผัว
อืมอืมแล้วอีกแล้วอืม
เอาเด้อเอาเด้อ เอาอยู่บ่ปีหน้าน่ะ
ปีไหนเอาไปได้ ปีบดี
<laughs> พี่พอดีก็เอาแล้วว่ากินข้าวอิ่มแล้วมื้อนี้ก็ นั่งแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ
อืม
นั่งพักผ่อนชิลๆแล้วมื้อนี้เราก็มารบกวนเพิ่นหลายเติบแล้วเนาะทุกคนเอาแบบพอให้หากินฮอดโอ้สลิงนี่ก็ปีนี้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อมีน้องเขย
เคยเนาะ
มาจากฝั่งไทยมาเยี่ยมยามเพิ่นดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้ว
ร้านเขยไทยกับร้านเขยลาวต่างกันอยู่บ่
ไม่ได้ก็ได้มันกับเนาะให้
<laughs>
แล้วแต่น้องแน่ <laughs> เอากับหูเนาะ
เออกวนมันเฮิงแหละพี่น้องเออเด้อ คลิปนี้ก็สิได้ขออำลาพาจาก เก็บคลิปจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาบ่หอมปากหอมคอเนาะ มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อสบายดีสวัสดีค่ะฮะ บ๊ายบาย
บาย
<laughs>